อ
ทำอะไรอ่ะ
โชว์แหวน
โอ้ย
เอาอะไรเอาอะไร
แต่ละ
อะไรจะข้ามฝั่งข้ามไม่ได้
นี่ไงตรงนี้ได้พี่ฝนได้ไปดิไปตัดไปก่อน
สายมันอยู่ข้างหลัง
อ๋อ มา ไม่ได้เข้าได้เลยเราไม่ต้องลูกค้าแล้วเนาะ
แล้วมัน
พี่คิมมัน มันเกิดที่ผ่านมา
นี่อยู่ตรงนี้
วันเลยสองวัน
สองวันค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากเลยค่ะปีนี้จัดจัดค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าอายุสามสิบสามแล้วค่ะ
เออก็คือเป็นแบบที่เราต้องการเลยนะคะทีม
คือยิ่งกว่าที่เราต้องการเลยค่ะใช่ก็ได้อ่า
เออ
เหมือนเป็นคนที่มาดีไซน์งานให้แล้วกันค่ะซึ่งเก่งมากแล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะบอกเขานิดเดียวเองค่ะก็แบบ create งานให้ออกมาแบบปังมาก
เออสปอนเซอร์นี่ใครคะงานนี้
ธีมอะไรคะธีมอะไร
สปอนเซอร์
คุณสาไหม
สปอนตัวเองอะ
อ้าว
คุณสามีจ่ายให้ บ้างค่ะจ่ายให้บ้าง
อ๋อ
เอานึกว่า
จริงๆย้อนกลับไปย้อนกลับไปคือเราอยาก ฉลองเลยครบสามสิบสามเลขสวยหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ค่ะคือรู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ได้ฉลองนานแล้วตั้งแต่แบบ สองปี ใช่ไหมแล้วก็ มาดูรูปต่างๆที่เราเคยจัดงานวันเกิดสมัยแบบ ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น memory ที่ดีมากเลยเพราะว่ามันจะมีเรื่องเล่าในทุกๆงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยได้มาถ่ายรูปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมา spend together อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจัด
เออ
แล้วก็อายุสามสิบสามพอดีด้วย
เชิญ พอดีเชิญเพื่อนไปกี่คนคะ
ประมาณเจ็ดสิบ
เกือบ
โอ้
ได้ค่ะ
ร้อยนะคะ
งานใหญ่นะคะเนี่ย
เกือบร้อยนะคะ
แล้วก็แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาแบบทุกคนด้วยค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วจริงๆเราบอกเราไหมว่าแท้มันเป็นธีมอะไรจริงๆ
ธีมเป็นเอ่อทองดำค่ะ
อ๋อ
แต่ชุดทุกคนดูแบบว่า
ดำหมดเลย
แล้วดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากดูชุดหญิงชุดราตรีพร้อมเหมือน
ใช่คุณบอกว่าอยากได้ feel แบบเหมือนปาร์ตี้อยู่ที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เบเวอรี่ฮิลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบ glitz and glam เลย
ซึ่งทุกๆปีคิมก็จะต้อง create ไอเดียอย่างนี้ทุกปีปะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยตามไปดูได้ ธีมอะไรก็ไม่รู้
คิดไปเรื่อยเหรอ
คิดไปเรื่อยเลย
เออก็คือปีไหนอยากอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก็
ก็ทำ
เกิดขึ้นเลย
เออ
อะไรยากกว่าคิดธีมหรือหา
ใช่
หาที่หา นัดเพื่อน
จริงๆหาสถานที่ก็ยากนะคะให้มัน
เออ
เออ
ตรงกับธีมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าได้ตรงตามที่ที่คิดไว้
เออ
ใครหาคุณคุณสามีหรือว่า
เราหาเอง
เอ่อคนที่จัดงานให้ค่ะมีแนะนำ
อ๋อออกไปไหน
แล้วก็เลยไปดูแล้วก็เออชอบที่นี่เลย
งานวันเกิดจริงจังมาก
จริงจังมาก
นึกว่าฉลองครบรอบแต่งงาน
อย่างแล้วคุณ
คุณก็งงเหมือนกัน ทำไมแบบว่า ตอนตอนแบบเข้าไปในงานอะไรอย่าง
อ่าอ่าอ่า
เออ
เงี้ยเออเดินเข้ามาพร้อมกัน
เอ
ซึ่ง
อ
เออ
จริงๆคือต้องแบบต้องเดินคนเดียว
เออ เอาเหรออย่าได้ตีอย่าได้ตี
คิมคิวเหรอ
ไม่คิวเห
คน
เดียว
รอ
เดียว อันนี้คือแบบโดนแซวเลยว่าแบบเหมือนงานแต่งตอนเป่าเค้กก็อยู่
เออ
ก็ไม่อยู่ด้วยอ่ะแล้วทำไมเราไม่ไล่เขาล่ะบอกออกไปก่อนขอคนเดียว
ด้วยกัน แล้วก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน
อ่า
แล้วชุดแล้วชุดมัน match กันไหม
ค่ะ
ชุดมันร้านเดียวกันไหมหรือว่า
ไม่ไม่ค่ะคนละคนละงานแต่ว่าก็ได้ความดำอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
โอเค
ได้ของขวัญไหมคะของขวัญน่าจะเยอะนะ
บอก เออ
ของขวัญ
เออ
เฮ้ยไม่
เออ
เอออะไรอะไร
ไม่ไม่ เอา
เอา
อะไร
ใหม่เอาใหม่เอา
เอาใหม่สิ
อะไร
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่สิ
ของขวัญ
ทำอะไร
ของขวัญของขวัญไม่
เป็นอะไรนะ
อ๋อ
โอ้โห
นึกว่าโถนึกว่าใส่
นึกว่าโชว์
โอ้
มา
โชว์ต่างหูโชว์อะไร
โอ้
เออ
โอ้โห
พี่หมากให้อะไรครับพี่หมาก
จังหวะอะไรเนี่ย
พี่หมากให้อะไรอ่ะ
ให้อะไร
ให้อะไร
เอ้า
พี่หมากไม่ได้ไม่ได้ได้ของขวัญอ่ะ
ไม่ได้ให้
เอาเหรอ
อ้าว
เออไม่ได้ได้ของขวัญในชีวิตอันแต่ว่ามีตอนเช้าเขาก็สั่งคาเวียร์มาให้กิน
เออ
อ๋อ
เออแล้วก็แล้วก็อะไรอ่ะที่ที่สั่งแบบลูกโป่งมาให้
เอ
อ๋
อ
อะไรอย่าง
อ
อืม
มาช่วยจัดงาน
นึกว่าจะเพิ่ม
spoil ขั้นสุด
เออ นึกว่าจะเพิ่ม
เออ
เพชรที่อยู่ในในมันมาก
เนี่ยที่อยู่ในมือ
พอแล้วหนัก
ขึ้น
เอ้
โอ้
ย
นี่คืออะไรนี่คือบอกอะไร
ปวด
เกลียดอ่ะ
ก็อย่างอย่างอย่างหลายคนแซวว่ารูปที่เราลงถ้ายังไม่อ่านป้ายข้างหลังก็นึกว่าฉลองนึกว่าเราฉลองครบรอบท้องสามเดือน
เ
เอา
ที่ก็เลยแบบตอนแรกยังไม่เห็นมันไม่เห็นเค้กไงที่ว่าอ้าวคิมท้องแล้วเหรอ
ออ เออ
โอ้
เออหลายคนตกใจนึกว่าอ๋อไปเก็บเป็นความลับไงถือเคส่
ไม ไม่ค่ะยังยังปีนี้ยังค่ะ
อืม
เออแสดงว่าตามที่หมอดูเคยบอกไปว่าต้องสองปีที่เราอยาก
ใช่ค่ะก็คืออีกประมาณเนี้ยค่ะอีกสองปีคิดว่านะ
อืม
ดูคิมเชื่อมากเหมือนกัน
อืม
ดูถึงเชื่อคุณหมอหมอหมอดูมา
ดูเชื่อมากเหมือน
ก็คือเอาจริงๆมันก็ ตอนถ้าถ้าพูดถึงปีนี้ก็ยังไม่ยังไม่พอด้วย
เออ
ด้วยแบบงานอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เรายังอยากทำอยู่ก็ ด้วยมันมันหลายอย่างมากเลยเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ลงตัวเท่าไหร่ค่ะ
เออ
มันก็รู้สึกว่าพอเหมาะพอเจาะที่ยากแต่ดีถ้ายาท้องก็อาจจะคลอดพร้อมกัน
ก็อาจจะ
อาจจะพร้อมกัน
อาจจะ
เพราะเห็นวางแผนไว้นี่เห็นยักษ์เคยบอกว่าอยากจะแบบว่าท้องพร้อมกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีค่ะ ก็คงจะมันดีนะ
จริงๆมีคุยกันไหมมีคุยกันแบบผมถามเป็นแบบว่าเพราะในรูปมันเกิดก็ดูแบบโอ้โหเฮ้ยถ้าเราท้องพร้อมกันเราคลอดพร้อมกันมันจะ
เออ
เพิ่งคุยกันเลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเหมือน เหมือนเขาก็มีวางแผนอะไรของเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกเฮ้ยท้องพร้อมกันเลยสิ
อืม เออ
อะไรอย่างงี้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเขาก็กำลังอยากจะมีลูกคนที่สองเหมือนกันด้วยก็
เออ
ก็ก็ดีเหมือนกัน
จับคู่ลูก
เป็น feel แบบว่าร่วมเออแพ้ท้องร่วมสาบาน
ร่วมสาบาน
ได้หรือไม่เลิกคบกันไปเลย
โอ้ย หรือว่าจะจับคู่ลูกเลย
โอ้
เอ
โอ้
เหมือนในละครไงมันต้องแบบว่าเออพ่อแม่สนิท
อ ในละครเนี่ย
เออ
เออ
กันลูก
ดองดองไว้
ผู้ชาย
ก็
ก่อน
เป็นดองเป็นดองกัน
ผู้ชายกันผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คงไม่
เอา สงสารใคร
ต้องหาลูก ต้องมาเจอพ่อแม่แบบนี้
เพราะว่า
โอ้โห
และการที่เรายังมีแฝดเรายังเป็นนี่นะหรือนะตั้งเป้าว่าอยากได้แฝด
ไม่
ไม่เอา
มันยังไม่เราไม่อยากได้แฟนเรา
ไม่ค่ะ
ไม่อยากได้แบบ
ยังอยากเราไม่อยากได้แฟน
ไม่อยากได้แฝดเลยค่ะ
เพราะเหนื่อย
มันจะได้ทีเดียวจบไงครบปุ๊บ
เข้าใจอะค่ะ หลายๆคนก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยาก
เออ
เราอยากเลี้ยงคนเดียวเลยอะค่ะ
อ๋อ
ผู้ชายหรือผู้หญิงก่อน
อะไรก็ได้ค่ะแต่ดูเหมือนพี่หมากจะสนใจเขาเพิ่งมี
เอ๊ะ
ผู้ชาย
หลานใช่ไหม
อ่า
เออ
อาจารย์
เขาจะสนใจหลานชายมากกว่า
เขาไปพอเขาไปเจอหลานของพี่เนี่ยเขากระตุ้นมาว่าเอ้ยสะกิดหรือว่าเอ้ยมันแบบ
เออ
หลานเด็กมันน่ารักจังเลยมันต้องถึงเวลาแล้วล่ะ
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เขาอุ้มเป็นแล้วอะแล้วเราเราอุ้มไม่ได้คือเขาอุ้มหลานขึ้นมาแล้วหลานเงียบอะ
อืม เข้ามือเลย
แล้วพอชิมอุ้มอะร้องอะ
อ๋อ
ไม่ได้เลยอะ
ก็รู้แล้วถ้าเรามีลูกใครจะเลี้ยง
โครงการฝาก
เออ อันนี้คือบทพิสูจน์ว่าแบบต้องไปเธอแล้วล่ะ
อ๋อ
ใช่
เออ
คิมเชื่อว่าพี่หมากต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมล้าง
เออ
เออ
ขวดนม
เลิศ
ทำทุกอย่าง
อันเนี้ยไม่ใช่คิมเชื่อแล้วคิมบอก
แม่ทำอะไรแม่นอนดูทีวีปั๊มนมอย่างเดียว
ที่บอก
ใช่
เออ
โอ้โห
ก็คือโครงการฝากลูกไว้กับสามี
คือเขาชอบทำงานบ้านอยู่แล้วอ่ะ
อ่
อ๋อ
คือถึงถึงแบบ
า
มีแค่แฮร์รี่อ่ะเขาก็
เออ
เออ
ทำทุกอย่าง ก็คือเช็ดตัวเช็ดเท้าปั่นหูอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนทำเลยนะ
เออเออ
เราไม่ได้ทำให้แฮร์รี่เลยอะค่ะ
เออเออ อ่าโอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ insert
โอเคนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
รอชม
โอเคค่ะ
คิมแต่คิมแต่คิมแต่คิมไม่
รอชมเลย
ถ้าถ้าถ้ามี
ต้องสักแขนอะไร